สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะมาดูระดับแม่น้ำปิงนะครับ ทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่คืออยู่ยังอยู่ในช่วงต้นสะพานอยู่นะครับ โอ้โห น้ำสรุปแล้วน้ำน้ำขึ้นสูงกว่าเมื่อวานนะครับ ทุกคน ฝนตกนะครับ เนี่ย แต่ดูบรรยากาศ เมฆนะฮะ ดู เอ่อเมฆอยู่บนหลังเขาอะนะครับ ยังมีเยอะอยู่เลยนะครับ น้ำจะขึ้นสูงกว่าเมื่อวานนะครับ สรุปแล้วนะฮะ น้ำขึ้นสูงกว่าเมื่อวาน นี่ หวังว่าจังหวัดอื่นนะครับ คงจะฝนเบาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำบนเขาเริ่มไหลลงมาแล้วนะครับ น้ำบนเขาเริ่มไหลลงมาแล้วตอนนี้นะฮะก็คือเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ของวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะฮะ ผมมาถ่ายระดับน้ำปิง ให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็ จะเป็นบรรยากาศ บนสะพานนะฮะ ซึ่งสะพานอย่างนี้ผมเดินมาตลาดทุกวันนะครับ ตลาดเย็นนะฮะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงอยู่แถวตลาดบ้านท่อนะครับ นี่เลยทุกคนดูแบบ น้ำเอ่อล้นตลิ่งเลยนะครับ โอ้เริ่มจะเอ่อขึ้นมาแล้วนะฮะ เหมือนจะสูง กว่าเมื่อวานนะครับ เหมือนจะสูงกว่าเมื่อวาน ตรงจุดเนี้ยไม้ไผ่อะ เมื่อวานนี้ยังไม่ถึงไม้ไผ่ตรงนี้นะฮะ เมื่อวานยังไม่ถึง แต่วันนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อืมนะฮะ โอ้โห น้ำขุ่นแล้วก็เชี่ยวเอาการอยู่เหมือนกันนะ อืม ตอนนี้ก็คือใกล้ช่วงเวลาเลิกเรียน เลิกงาน ไม่ใช่ใกล้ดิ ถึงเวลาแล้วครับ นักเรียนอะไรก็เริ่ม เลิกแล้วนะครับ คน ก็เริ่มเลิกทยอยเลิกงานแล้วนะครับ เพราะว่าจะห้าโมงแล้วนะครับ อืม คือแบบ มันสงสัยฝนตกที่อื่นนะครับ สงสัยฝนตกที่อื่นแล้วก็มันก็แบบไหล ลงมาทางนี้ก็คือจะไหลเข้าไปตัวเมืองนะครับ ไหลเข้าไปตัวเมืองเส้นไอ้ กาดหลวงนะครับ แล้วก็จะไหลออกจากเชียงใหม่ไปนะฮะ โอ้โห น้ำสียังกระสีโอวัลตินนะทุกคน ขุ่นนะฮะส่วนส่วนใต้สะพานตัวนี้นะก็ยังมีคนนั่งตกปลาอยู่นะผมเห็นคนเดินเข้าไปอยู่เมื่อกี้นะฮะ แต่ฝั่งนั้นนะไม่มีนะครับ ไม่มีคนนั่งตกปลานะฮะ โอ้มีน้ำวนด้วยนะครับทุกคนดู มีน้ำวนด้วย นี่ ทุกคนจำแนวไม้ไผ่ตรงนี้ไว้ดีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาถ่ายถ้าเกิดว่ามันท่วมขึ้นไปถึงแนวไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับแสดงว่าน้ำขึ้นนะครับ ถ้ามันลดลงอีกแสดงว่าน้ำลงนะฮะ ผมจะจำแนวไม้ไผ่ แพไม้ไผ่ตรงนี้ไว้นะครับ ถ้ามันลดลงเนี่ยก็แสดงว่า ถ้ามันลดลงเนี่ยก็แสดงว่าน้ำลดนะฮะ นี่แหละครับก็มาอัปเดต ระดับน้ำบนสะพาน ข้ามแม่น้ำปิงนะครับแถวตลาดบ้านท่อนะครับตรงไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเอ่อโซนของศูนย์ราชการแล้วนะครับข้ามไปก็คือจะเป็น ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ แล้วก็จะขึ้นขึ้นดอยได้แล้วนะครับผ่านเส้นหน้ามชก็คือขึ้นดอยได้แล้วนะฮะ นะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เห็นเป็นระยะระยะนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมอัปเดตไปนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ